สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กับความมันสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมยืนอยู่ที่ปากทาง นะครับทางเข้าโรงเรียนบ้านสะบัวตำบลสะบัว อำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ซึ่งผมก็ มาดักรอเสี่ยนุครับผม เสี่ยนุเจ้าเก่าเจ้าประจำ หรือว่าฉายาของเขาครับเสี่ยนุเมียรวยครับผม หลายคน สอบถามกันเข้ามาเยอะครับว่าเสี่ยนุอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน เออพักนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเสี่ยนุเลยนะครับผมก็เลย มาตามหาครับ สำหรับ วันนี้ จอดรออยู่ที่ปากทางครับ เสี่ยนุบอกว่าให้รออยู่ณจุดจุดนี้ กำลังบรรทุกข้าวออกมานะครับจะเอาข้าวไปขาย บอกถ้าเข้าไปแล้ว กลัวจะหาไม่เจอเดี๋ยวจะให้ตามไปโรงสีเลย บินมาจากอำเภอแคนดงครับมาที่นี่ ระยะทางก็ ประมาณสี่สิบกิโลครับ ฝั่งโน้นครับขามา ขามาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ ถนนเส้นพยัคฆภูมิพิสัย ไปเกษตรวิสัยครับ มาแล้วมาแล้ว ไปเลยครับ เดี๋ยวเราตามไปครับผมตามไปดูว่า เสี่ยนุ เขาจะ ทำยังไงต่อไป เอาลงรถมาแล้ว ลงรถมาแล้วลงรถมาแล้ว
มันลงมาหยังมันคือบ่เอาเสียมาสิมาเอาเสียติ
นี่ครับเจอหน้าเจอตาแล้ว
ไม่ได้เสียอีหยังมาใส่ ใส่เสือเอาเปลี่ยน ใส่เสือ
ดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยนุสวัสดีครับ
ดีครับเอาไปที่หาแผ่นได้เนี่ย้
โอ หล่อจังเลย
เบอร์ L
ได้กี่หมื่นแล้วเนี่ยมาเนี่ย
สองสามหมื่นแล้ว
โอ้สองสามหมื่นแล้วครับ สองสามหมื่นแล้วมาวิ่งข้าวนะนี่ โอ้โห เที่ยวนี้ก็ อุ้มเดียวป่ะนี่
ว่า
อุ้มกว่า
เอ๊ะมีมา
เจ้าของนาล่ะ
อะ
พาเจ้าของนามาด้วยไหม
บอกว่ามีขายเดียว
โอ้ไปขายเองเลย
เออ
ไปขายที่ไหน
เกษตรอะไร
เกษตรวิสัยไร อ่าเดี๋ยวเราจะตามเสี่ยนุไป ก่อนออกขอสามชาลั่นๆหน่อยสิ ไปแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะตามเสี่ยนุไปครับผม ดูกันยาวๆครับ โอ้โห โอ้โห เสียงท่อดังลั่นเลยครับ เสี่ยนุ โอ้ เสียงท่อนี่สะใจจริงเลยครับ ฤดูวิ่งข้าวนี้ต้องแข่งกับเวลาครับ เพราะว่ารถเกี่ยวเกี่ยวก็รอ โอ้ โอ้โอ
ขี้หูสะเทือน
้ สุดยอดเลยครับ
ขี้หูสะเทือน
เสียงท่อนี่แบบแม่ วันดำปีเลย
มีกระจก
โรงสีก็อยู่อีกไม่ไกลครับ ประมาณห้าหกโลครับ มาแล้วมาแล้ว
รำคาญชาวบ้านชาวเมือง
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
วันนี้แอบตามเสี่ยนุมาค่ะ ได้ยินเสียงท่อลั่น เสียงเบียร์ตักไกลเลยบอก เดี๋ยวเราจะให้มาฟังเสียงแรดๆกันนะคะ เอามาโอ้ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนน่าจะ ขับเสียงท่อแบบไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่อง เสียง เลี้ยวซ้าย ไม่รู้ว่าเลี้ยวซ้ายไปไหน เอาไปขายหรือเปล่า
โอ้ โอ้เหยียบใส่อย่างเดียวเลย เจอทีมงานรถดำ เหยียบใส่เลย
โอ้ แม่เจ้า เจ๊เปียเห็นนี่จะว่ายังไงเนาะ เจ๊เปียบอกเอาภาพมึงทำยังไงเรา เจ๊เปียจัดเต็มเลยค่ะ นี่เมียสั่งลุยนะคะเสียทุกเมียรวย เอฟ ซี ไลน์บอก โอ้ดูควันค่ะ ดูควันรถดำปีเลย โอ้ แม่เจ้า เสียงท่อรถสนั่นตับโอ้สะเทือนตับดูเลี้ยวซ้ายนะคะมีโอกาสได้ดูแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาดู ตอนขับ ไปใกล้ๆนะคะเราจะได้เห็นชัดๆแต่ว่าทางมันแคบมาก ทางมันไม่ดีเลยเนี่ยโซนนี้เนี่ย โอ้ยฝุ่นเนี่ย เสียนุค่ะ ไม่ดูทางเลยตีเล็ก มีรถคันหลังจะไปไหม อ่าเสียนุไปค่ะ เอาว่าลั่นว่าลั่นว่าเอาเหยียบ
เบรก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 
ควันจุกจมูกโอ้ยจะเป็นลม เลี้ยวซ้าย เป็นไง เอา
นี่แหละครับถึงแล้ว โรงสีเกษตรวิสัยไร นี่ครับใหญ่ๆนี่แหละครับใช่เลย บริษัท เกษตรวิสัยไร้ นะครับ เจอโรโบคอปสุดหล่อ โอ้โห ปากทางบ้านนนจานครับตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด
เราเข้าได้ไหม
นี่ครับก็มารอ รอคิวครับผม จากนั้นก็จะไปเรื่อยๆแล้วก็แทงข้าวแทงข้าวเสร็จแล้วก็ ไปตรวจข้าวครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปรอด้านหน้าเสี่ยนุแล้วกันเนาะ เรียบร้อยครับเสี่ยนุ ก็ไปจอดรอครับ จอดรอคิว จอดรอเอา ใบ ตีราคาข้าวนะครับ เสี่ยนุนี่เขา ชำนาญแล้ว บริษัทเกษตรวิสัยไรนี่เขามาประจำ มาคนเดียวด้วยครับเจ้าของนาไม่มาเดินลงมาแล้วครับ ตอนนี้ก็รอเสี่ยนุกลับมาครับ เดี๋ยวพอเสี่ยนุกลับมา เราจะ ไปดูว่าที่เท ที่เทข้าวนะครับ จะลดเยอะขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ก็รอก่อน ผมรออยู่ที่รถแต่ว่าเสี่ยนุ ไปตรวจข้าวอยู่ครับ โอ้ตอนนี้รอนานครึ่งชั่วโมงแล้วครับยังไม่มาเลยครับเสี่ยนุ นั่งรออยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับคลิปหน้าเนี่ยจะขึ้นรถไปกับเสี่ยนุเลย ตอนนี้ก็ รถก็เริ่มมาเยอะเรื่อยๆแล้วครับเต็มเลยครับ รอตรวจข้าวกันเยอะเลย อ่ะเดี๋ยวไงๆตามต่อกันคลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ